สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่จังหวัดพิษณุโลกกันนะครับเดินทางด้วยรถทัวร์นครชัยแอร์นะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณสัก 5 ชั่วโมงครับ เชิญรับชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาถึงที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำน่านครับ ส่วนด้านหลังสะพานอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าดูน้ำไหลแรงมาก เดี๋ยว ผมน่าจะมานอนประมาณ 1 คืนนะครับ แล้วก็กลับวันประมาณวันศุกร์ครับ บรรยากาศดีมากเลยครับตอนเช้า ตอนนี้ประมาณ8 โมงเช้าครับ แบบดีมาก อยากให้บ้านเราเป็นแบบนี้จังเลย ดูสิ ดูสะพานสวยมาก สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักกันแล้ว วันนี้จะมารีวิวห้องพักกันนะครับ ดูมันจะมีโซฟาให้แล้วก็มีโต๊ะกินข้าวแล้วก็มีซิงค์ล้างจานแล้วก็ตู้ครัวนิดหน่อยครับ หลังจากนั้นก็มาดูตู้เย็นกัน ไม่มีอะไรเลย ไม่รู้ให้มาทำไม เศร้ามาก ก็คือแบบไม่มีจานให้เลย ขอบนหน่อยละกัน ไม่ได้เตรียมมาเลย ก็คือห้องนี้จะมีแอร์สองตัวนะครับ มีแอร์ตัวนี้ แล้วก็แอร์ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับเตียง ประมาณ 5 ฟุตได้ แล้วก็มีทีวีหนึ่งเครื่อง and ตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีระเบียงด้วย สวยมาก ดูครับ ก็คือ ตอนเช้าคือไปวิ่งได้ ดูเขาวิ่งเต็มเลย ผมอยากไปวิ่งเหมือนกันนะ แต่ผมขี้เกียจอะ ก็ อันนี้อีกตัวหนึ่งมีไฟอีก2ดวง <laughs> รายละเอียดแบบเยอะมาก ต่อไป ห้องน้ำของเรา ก็จะมีซิงค์ล้างหน้าแล้วก็โถส้วมแล้วก็ ฝักบัวอาบน้ำมีแค่นี้จริงๆ แล้วตอนนี้พวกผมว่ากำลังจะทำการบ้านนะครับ ดูแบบ สู้ชีวิตมากก็คือครูสั่งก็คือนึกว่าได้ส่งสัปดาห์หน้าก็คือแบบ ไปหาซื้อมาเลย หมดไปหลายร้อยอยู่เหมือนกัน นี่ก็เพิ่งล้างจานเสร็จ
ต่อไปเราจะมาเดินเล่นที่ริมแม่น้ำน่านกันเลยนะครับ อยากจะบอกว่าบรรยากาศดีมาก เดี๋ยววันนี้ผมจะเก็บภาพบรรยากาศ การเดินรอบๆที่แม่น้ำน่านมาฝากทุกๆคนกันด้วยนะครับ
ก็วันนี้เป็นวันกลับของเรากันแล้วนะครับทุกคน ดูคิดถึงห้องนี้มาก เตียงรกหน่อยนะ ไปแล้ว ดูแบบดีมากเลยแบบโรงแรมนี้คือแบบ ดีห้องใหญ่ราคาก็ไม่แพงด้วย คิดถึงมากเราต้องกลับแล้วนะทุกคน ดู บ๊ายบาย ลาก่อน
เราเที่ยวมาเต็มที่แล้วต่อไปเราจะเป็นการเดินทางกลับบ้านเราที่บุรีรัมย์กันนะครับ